ก็ยอมมาดิ
หลังจากที่พาออกมาเล่นข้างนอกคลิปก่อนนะคะ สงสัยจะติดใจค่ะร้องโวยวายกันใหญ่เลยหนูอยากออกข้างนอกหนูอยากออกข้างนอกเราก็เลยถือโอกาสตัดขนแล้วก็อาบน้ำให้แซลมอนข้างนอกเลยคลิปตัดขนแล้วก็อาบน้ำนะคะ ส่วนมากก็จะมีแต่พระเอกแซลมอนของเราตัวนี้นะคะ ส่วนตัวอื่นๆถามว่าอาบไหมเราก็อาบนะคะ เพียงแต่ว่ามันบันทึกภาพไม่ได้ เพราะว่าตัวอื่นๆถึงแม้จะตัวเล็กกว่าแซลมอนนะคะ แต่น้องไม่นิ่งเลยต่างจากแซลมอนมากเลยนะคะ ที่ชอบให้คนเอาอกเอาใจนะคะ ไม่ว่าจะตัดขนหรืออาบน้ำนะคะ ให้ความร่วมมือดีสุดๆไปเลย คนที่เริ่มยาวออกมานะคะ เราก็จะตัดให้น้องเรื่อยๆนะคะ โดยเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งเดือนตัดครั้งหนึ่งค่ะทุกคน เพราะว่าขนตรงนี้มันก็จะเริ่มแข็งแล้วนะคะ เวลาเรากอดน้องมันก็จะไม่รู้สึกนุ่ม วันนี้เราก็ไม่ได้ตั้งใจนะคะ ว่าจะปล่อยน้องออกมาเล่นข้างนอก แต่ว่าทนเสียงเรียกร้องไม่ไหวก็เลยอ้าอ้าปล่อยออกมานิดนึงก็ได้ เคยมีคอมเมนต์นะคะ บอกว่าแซลมอนเนี่ยนิ่งมากเวลาที่เราอาบน้ำตัดขนให้น้องที่บ้านไม่นิ่งเลยเราก็อยากจะบอกว่าหมาทั้งสี่ตัวของเราที่เราเลี้ยงอยู่นะคะ ก็มีแค่แซลมอนตัวเดียวนะคะ ที่นิ่งเวลาอาบน้ำตัดขนให้นะคะ แต่มันจะแตกต่างกันมากเลยนะคะ ทุกคนเวลาที่ออกนอกบ้านตัวที่ไม่นิ่งที่สุดก็คือแซลมอนนั่นเองค่ะ
บัดนี้ก็สิอาบน้ำด้วยให้พักผ่อนให้วิ่งเล่นก่อนนะ วิ่งเล่นเสร็จแล้วเราก็จะอาบน้ำให้อ้วนนะ อ้วนนะคะเฮ้ยใครอยู่ข้างหลังนะทำไมสวยจังเลยอ่ะ ใครอยู่ข้างหลังอ่ะ
Happy birthday
to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you รักรักรัก รักรักรัก
พอตัดขนเสร็จแล้วนะคะ เราก็ปล่อยให้เด็กๆวิ่งเล่นด้วยกันนะคะ สักพักหนึ่งส่วนเราก็ทำความสะอาดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝุ่นหรือว่าขนของน้องนะคะ ที่อยู่หน้าบ้านเก็บอุปกรณ์เตรียมอาบน้ำแต่แพนด้านะสิแอบกระโดดข้ามรั้วไปบ้านอื่นดีนะตาไวเห็นทัน เพราะว่ามันเคยมีเหตุการณ์เกิดขึ้นครั้งหนึ่งนะคะ เด็กๆทั้งสามตัวรวมตัวกันนะคะ รวมหัวกันเลยแหละวิ่งหนีเรานะคะ ตอนนั้นมีสามตัวนะคะ มีนีโม่แซลมอนแล้วก็พยูนเราวิ่งตามเนี่ยจนเหนื่อยมากนะคะ เนื่องจากน้องตัวเล็กน้องหลบได้ไวมากค่ะทุกคนดีนะคะ ที่ประตูรั้วนะคะ ตรงรปภอยู่นะคะเขาปิดไว้ไม่อย่างนั้นน้องคงถึงถนนแล้วแหละไม่รู้จะไปอยู่ล้อรถคันไหนละแต่ตัวที่สำนึกก่อนเพื่อนก็คือแซลมอนนะคะ แซลมอนเนี่ยหยุดให้เราจับนะคะ แล้วก็เอาเข้าบ้านได้เลย เราก็ได้แต่คิดอยู่ในใจนะคะ โอ้ยตายแล้วตายแน่ๆตายแน่ๆนะคะ เพราะว่าอีกซอยหนึ่งเขาก็มีหมาใหญ่นะคะ เราก็กลัวว่าน้องอาจจะโดนหมากัดแล้วก็ได้มีการทำโทษกันไปนะคะ มันก็เป็นเรื่องแปลกนะคะของแซลมอนนะคะ แซลมอนนี่มีเรื่องให้พูดเยอะมากเลย แปลกตรงที่ว่าเวลาที่น้องทำผิดนะน้องจะรู้ตัว รู้ตัวว่าตัวเองทำผิด แล้วก็จะพยายามเข้ามาหาเรา ตอนนี้แต่พยูนก็เริ่มแอบเคืองแล้วนะคะ ว่าแม่ดูแลแซลมอนนานเกินไปนะคะ พยูนไม่มีเวลามาบอกรักแม่เลยนะคะ ไม่มีช่องว่างที่จะเข้ามาได้เลยเมื่อไหร่แซลมอนเนี่ยจะเสร็จสักทีเออวันนี้วันเกิดหนูนะแม่ต้องจุ๊บหนูบ่อยๆนะคะ วันนี้เป็นวันพิเศษของหนูนะคะ แม่แม่รักหนูไหมคะ สังเกตดูหน้าแซลมอนนะคะ ทุกคนเวลาที่เราทำอะไรให้เขานะคะ เขาจะรู้สึกดีมาก
ส่วนตัวที่จะไม่มายุ่งกับใครเลยนะคะ นั่นก็คือน้องนีโม่นะคะ แม่นีโม่ของเรานั่นเองนะคะ ไม่รู้ว่าหายไปไหนตอนนี้ ทุกครั้งนะคะ ที่น้องเห็นการอาบน้ำแปรงขนนะคะ การไดขนนะคะ น้องเนี่ยจะไม่อยู่กับเราเลย เพราะว่าน้องกลัวว่าแม่จะตัดเล็บให้นะคะ ที่จริงนะคะ เราก็ตัดให้ตั้งแต่เล็กจนโตทำไมน้องไม่ชินเนาะ มาตอนนี้พี่ๆนะคะ ก็ลองเช็คความจำของน้องแพนด้านะคะ ขอมือก่อนนะคะ ว่าจะจำได้ไหมนะคะ น้องแพนด้าทำได้ค่ะ นีโม่ก็ทำได้เหมือนกันนะคะ สงสัยเขาจะแยกทีมเป็นสีเนาะ แต่สีส้มเนี่ยเฮ็ดบ่เป็นจักโตเด้อ ขอมือยังไงก็ไม่ให้นะคะ ทุกคน ตอนเด็กๆสอนได้นะ แต่ว่าโตมานี่ ลืมบอกเฮ้ยจังใด
โอ้ย
เออ แม่ก็ตัดเรียบร้อยเกินไปเนาะ สิแล้วยามใดเนี่ย มาดูไอ้สองตัวนี้มันน่าตีจริงๆ เด็กน้อยสองตัวนี้ทำไมมันชิวขนาดนี้ มีแต่ตัวแอวยาวๆนะคะ ส่วนนีโม่มาหลบอยู่ตรงนี้แล้วค่ะ แม่ปุ้งของเรานะคะ อืม คิดว่าตัวเองตัวดำจะไม่มีใครเห็นละเซ ฉันเห็นเธอนะ